อันนี้ก็แจ๊ส Japan นะ
นี่นี่มาดูมาดู
หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักมันหน้าตาเหมือนแจ๊สจีแหละ
Japan นี่มันต่างกับของไทยยังไง
แจ๊ส Japan เนี่ยถ้าถ้าตามตามตามตำราแล้วเขาบอกว่ามันคือแจ๊สที่
บังฟิก จ้ะ
ในช่วงนั้นที่
ตัวจริงใหญ่มากบังฟิกจ้ะ
ใหญ่ครับใหญ่อ้วนรถซิ่ง
อ่าพี่อ้วน
อ่ะพี่อ้วนบอกว่ารถบางอย่างอ่ะมึงได้กำไรบาทเดียวก็คุ้มแล้วเป็นภาพจำเราตอนเด็กคนมีตังค์เขาขับกัน
อ่าผู้ใหญ่รวยรวย
ใช่คนมีตังค์คนมีตังค์เขาขับกันแต่ถ้าเป็นคันนี้ปุ๊บเนี่ย
ขับกัน จ้ะ
ผมขายเอามาให้ผมแสนเดียวพอ
ดาวแค่แสนเดียว
เอาเอาเอาให้ผมแสนเดียวคุณไปผ่อนเลย
สมัยกลุ่มครับนี่ก็ยังอยู่ที่วัยรุ่นท่าอิฐสาขาสองเหมือนเดิม อยู่กับบังฟิก
ครับผม
แต่แกคุยซีวิกไปแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่มีแจ๊สนะนี่แจ๊สแจ๊สบางมีกี่คัน
ถ้าผมจำไม่ผิดในสต็อกตอนเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมว่าจะมีตั้งสี่สิบถึงห้าสิบอะเพราะว่าผมยังมีในบ้านอีก
โคตรเยอะ
ผมยังมีในบ้านอีกครับเป็นแจ๊ส จี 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 เค ครับ
คือไม่ใช่ยังไม่ไม่ไม่เอาแจ๊สแล้วนะยังเอาอยู่เยอะสี่สิบห้าสิบคัน
ยังมีอยู่ใช่ครับแต่เพิ่มเขาเรียกว่า ขยายตลาด
ใครอยากมาดูมาดูได้นี่แจ๊สแรงๆใครอยากได้แจ๊สแรงๆนี่ทำมาเต็ม
ครับ
คันนี้ทำเต็มเต็มแรงๆตึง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 
ก็ได้อยู่ครับ ตึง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 เขาเรียกว่าเรียกว่าตึงตึงกำลังตึง
คันนี้อ่ะสมมติอย่างคันนี้ประมาณเท่าไหร่บาง
อันนี้สี่สี่แสนต้นๆครับ
อ่ามาดูกันได้
อันนี้มีบงมีเบาะอะไรพร้อมเลยครับข้างใน
อ่ามีเบาะซิ่งแล้ว เรียกว่าพร้อมอ่ะคันนี้
ฮะ
เอาไปลบ เอาไปลบบนสนามได้
ใช่ครับ
อ่ามา
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยคือแจ๊สเรามีทั้งแจ๊ส Japan แจ๊สอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่มันมีเยอะ
อันนี้อันนี้ก็แจ๊ส Japan นะ
นี่นี่มาดูมาดู
หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักมันหน้าตาเหมือนแจ๊สจีแหละ แจ๊ส Japan แจ๊ส Japan
แจ๊ส Japan นี่มันต่างกับของไทยยังไง
แจ๊ส Japan เนี่ยถ้าถ้าตามตามตามตำราแล้วเขาบอกว่ามันคือแจ๊สที่
บังฟิก จ้ะ
ในช่วงนั้นที่น้ำท่วมปีห้าสี่
เขาว่าเข้ามาทั้งคัน
เขาว่ามันขายเพราะว่าโรงงานที่ไทยผลิตไม่ได้
น้ำมันท่วม
เขาก็เลยเอาแจ๊สที่จากต่างประเทศมาขาย
เรียกว่านำเข้าทั้งคัน
อ่าแจ๊ส Japan
ปกติแจ๊สอ่ะมันประกอบในไทยแต่ช่วงนั้นโรงงานน้ำท่วม
อ่า ใช่ครับมันก็เลยเป็นนี่แหละที่เขาเรียกพิษเนี่ยครับที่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 อารมณ์คล้ายๆเกือบน่าจะผมไม่มั่นใจว่าทั้งหมดหรือยังที่เป็นของญี่ปุ่นนะที่ที่มีเนี่ย
อ่า ใช่ นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละที่ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า มันมันค่อนข้างขายฟิตญี่ปุ่น
ครับ
แต่พอฟิตญี่ปุ่นตัวใหม่อ่ะจะไม่ขายแจ๊สในไทยแล้ว
อ่า
อ่าแต่ไอ้ตัวเนี้ยขาย
ครับมันมันจะต่างกันที่เขาเราจะมองเห็นก็คือเอ่อเรื่องของแอร์ดิจิตอลแล้วก็เรื่องของ
อ่าไหนอ่ะลองดูลองดูหน่อย
เอ่อไม่ อ่าลองดูครับ
นี่มันจะต่างกับแจ๊สไทย
ใช่ครับ
ตรงคอนโซล
ใช่ครับแจ๊ส Japan มีแจ๊ส Japan น่าจะน่าจะมีอยู่สองสเปค ฮะจะมีสเปคที่เป็นวิทยุธรรมดาแล้วก็เป็นวิทยุ
เนี่ย
Pioneer ถ้าเป็นวิทยุธรรมดาเนี่ยเป็น
นาน
gen แรกเนี่ยวิทยุเหมือนเหมือนบ้านเรานะจะมี multifunction ตรงนี้
multifunction
ใช่ครับเออแล้วก็จะมีแล้วดิจิตอลแล้วก็จะมี
แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอล
paddle shift
paddle shift ด้วย
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเฮ้ยมันแล้วตัวบ้านเราก็มีนะ เอส วี อ่ะมี paddle shift อ่ะแต่
อ่า
เอส วี จะไม่มีดิจิตอล เอส วีจะมีทั้ง
จ้ะ
cruise control มีทั้ง multifunction
อ่า
อ่ามันก็จะต่างกัน
อันนี้เขาเรียกแจ๊สอะไรบ้าง จี อี
แจ๊ส จี อี Japan แหละครับ ดู
แต่ถ้าคือหมายถึงว่าแจ๊ส จี อี ไทยอ่ะจะไม่มีแบบนี้
อ่าเราบางเราเปิดประตูบางมันจะเห็นเลขตัวถัง มันจะมันจะเขียนเลยครับ
ไหนอะ
เจ เอช เอ็ม นี่ครับเห็นปะเพจเพจดำ
อ๋อ เพจดำไม่เหมือนไทย
เพจดำ บ้านเราเพจเขียว
ใช่ครับ
เราจะเขียนรหัสถังว่าถ้าเป็นบ้านเราจะเขียน M R H G E
ไหนมีไหมมี จี อี ไทยไหมเทียบสิ
อ่ามีครับ จี อี ไทยอันนี้คันไหนคันนี้คันนี้เอ้ยคันนี้ครับ
อ่ะอันนี้ เอามามามาอันนี้ จีอี
คันนี้
ไทย
จี อี ไทยลองเปิดประตูครับลองเปิด
เนี่ยเบาะก็ต่างแล้ว
ว่าเราไปทำเป็นเบาะหนังมากันอะไรกันเห็นว่าครับไฟเขียว
เนี่ยเพจเขียว
จะเขียนว่า M R H G K G E
อ่าไม่เหมือนกันรหัสเพจต่างกันเลย
ส่วนใหญ่บ้านเราจะเขียน M แต่ว่าเขาจะเป็น J H M Japan สักอย่างหนึ่งครับก็ไม่รู้
และและทีนี้ราคาจะต่างกันไหมบาง
นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันแพงกว่าก็จริงแต่อนาคตมี
เพราะว่ามันน่าน่าเก็บ
แล้วมันมีสักกี่คันที่เป็น Jazz Japan
อ่า อ่าใครที่เล่นใครที่เล่นน่าสนใจ
มันมีเยอะนะมันมีเยอะนะแต่ว่าที่มันยังเหลือและสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วแล้วคนก็ยังเก็บกันอยู่อ่ะ
แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยผมเดินเข้ามาเจอเลย
อืม
คันอย่างใหญ่เลย
อ๋อ แรปเตอร์
แรปเตอร์ ตัวจริงใหญ่มากบางฟิก
ใหญ่ครับใหญ่
แต่เขาว่ากินน้ำมันหน่อย
เอ่อ ไม่หน่อยดีกว่าครับ
อันนั้นก็ อันนั้นก็ต้อง
ผมเรียกว่าผม ผมเรียกว่ามันมันมันถ้าคุณจะเสพแล้วครับคุณก็ต้องลองดู
มัน feel แบบรถเมกาแล้วอ่ะ
คืออย่างนี้ครับถามว่าเฮ้ยทำไมผมผมซื้อมาทำไม
จ้ะ
เหมือนที่ผมบอกเอ่อรถไฟฟ้าเลยผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อยากลอง แต่เนี่ยผมอะชอบนะเพิ่งเคยเห็นตัวจริงนะ
ผมเป็นคนที่บอกว่าเวลาอยากลองอะไรผมไม่ค่อยกล้าขอใครขับ
อ่า
ซื้อเลย
ซื้อเอา
ซื้อเอา ซื้อเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะโอเคมันเป็นอย่างนี้กินน้ำมันจริงไหมขับเป็นยังไงอะไรยังไงจริงครับน้ำมันจริง
อ่ะจริงไหม เอาถามว่ากินน้ำมันอ่ะกินจริง
จริงๆแต่ว่าคุณแลกมากับสิ่งต่างๆวิวัฒนาการของรถมันคุณแลกมากับความสมบูรณ์ต่างๆที่มันอยู่บนท้องถนนเนี่ย
จ้ะ แล้วมันใหญ่มันสวยมากนะ
อ่า อันนี้คือเขาทำสูงมานิดนึงเพิ่มมาหน่อยนึงแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นยาง
และโช้คเปลี่ยนด้วยไหม
โช้คเป็นโช้คเดิมโช้คโอ้โหโช้คราคาเท่าไหร่
โอ้ยแต่โช้คเดิมอ่ะเขาบอกว่ามันดีอยู่แล้วฟ็อกใช่ปะ
สามสามแสนนะครับสามแสนต้องมี
เนี่ยอ่ะดูดูตัวผมนะ แล้วดูมันนี่
กลายเป็นคนตัวเล็กไปเลย
เนี่ย ผมอ่ะ นี่กลางแขนต้องมีสองเมตรอ่ะ
อ่ะ ไปยืนไปยืนกับซิตี้ไปยืนกับซิตี้นะครับ
เมตรกว่าอ่ะ โอ้โหอ่ะสมมติผมยืนกับซิตี้นะ เนี่ยแค่นี้อันนี้แค่นี้แต่ดูนี่ดิ
เออ เออ
โคตรใหญ่ เออมัน มันใหญ่มากแล้วไม่ไม่เคยเห็น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนมือสองขายก็ยังหายากเลย
ไม่ค่อย
รุ่นนี้
ไม่ค่อยคือผมมองว่าไม่ค่อยมีคนเอามาขายแล้วอย่างหนึ่งคือมีคนมีคนมาขายเยอะแหละแต่ว่าอย่างตามเต็นท์เนี่ย
จ้ะน้อยหน่อย
ผมชอบเพราะที่ผมซื้อมาเนี่ยผมเลือกคันนี้ไมล์น้อย
เอาไม้น้อยด้วย
ไมล์ ไมล์ผมซื้อมาตอนหกพันกว่าๆหกพันเจ็ด
ฮะ
ผมใช้มาสามร้อยโลแล้ว
อ๋อแต่รถพวกนี้คนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ซื้อมาเก็บ
เจ็ดพันโลตอนนี้เจ็ดพันโล
ส่วนใหญ่ โอ้โห
ผมขับไปทริปบางเดียวครับ
แต่ใหม่มาก ราคาออกมามือหนึ่งป้ายแดงเท่าไหร่ตอน
ล้านเก้ามั้งครับ แพงกว่าเอส
เกือบสองล้านอ่ะ
ยู วีอีก
โห feel มันแบบรถอเมริกันน่ะ
นี
ประตงประตูมันแน่นตึบเลยอ่ะ
่
อุ้ยแล้วช่องแอร์ช่องเออเขาสวยนะ
เบาะเบิกอะไรเขานั่นหมดเลยครับ
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นตัวจริงว่ะ ใหญ่โต
ใหญ่ครับบึ้มบั้มเลยแหละ
นั่งนั่งสบายอ่ะแล้วแล้วบังฟิกขับมาแล้วเป็นไงสบาย
เออสบายครับแล้วมัน มันแรงอ่ะ
มันแรงมันคือเครื่องกี่ซีซีอ่ะบัง
เออถ้าผมจำไม่ผิดสามพันสามจุดศูนย์ วี หก
โหสามพัน
สามพัน วี หก
ดีอ่ะลองดูภายหลัง อ่าเฮ้ยแต่เบาะมันดูซิ่งนะบังนะ
ครับ
เบาะมันดูแบบกระชับเลยอ่ะเฮ้ยมันใหญ่โตมากมันใหญ่โตแบบ
อ่า
เนี่ยดูดิ มันแน่นหนาแล้วดูล้อ
อ่า
แต่อันนี้ล้อล้อแต่งมาแล้วด้วยหูล้อนี่ก็
ไอ้ล้อแต่งครับ บางคนอาจจะชอบแนวนี้บางคนอาจจะไม่ชอบแต่คนอยากได้ล้อเดิมขับง่ายกว่าคือด้วยความที่มันใหญ่แล้วมันถนนไทยมันแคบ
จ้ะ อืมหมายถึงว่าไอ้ตรงนี้มันยิ่งออกมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่บางพูดว่าถ้าเจอกระบะควันดำๆเนี่ยเนี่ยสู้ได้ครับแต่ด้วยกับการที่จะเป็นป่าเปรียวอ่ะมันสู้เขาไม่ได้
จ้ะ อาจจะสู้ไม่ได้เพราะมันสูง
มันมันใหญ่มันขวางถนน
แต่ถ้าวิ่งตรงๆอ่ะ
ก็ก็ก็แต่ถ้าผมว่าล้อเดิมน่าน่าจะวิ่งสนุกกว่านี่แต่นี่เขาอยากแต่งเป็นแนวแนวเนี่ยน่าจะผมก็ไม่รู้แนวอเมริกาหรือแนวอะไร
ก็ น่าสนุกอ่ะ อ่า หุยแต่ล้อนี่ก็ไม่ได้ถูก
ครับล้อยางก็ไม่ได้ถูกครับ
ล้อยางก็เกือบแสนนะ
เนี่ยอันนี้เขาแต่งมาอีกก็คือเขาใส่เพิ่มมาเป็นน่าจะเป็นฝาสไลด์ไฟฟ้า
ฝาสไลด์คืออันนี้ ฮะแน่ฮะแน่กดรีโมทนะจ๊ะ อย่างหรู
ผมไม่รู้มันกดยังไงนะไม่เคยได้ใช้เหมือนกัน
นี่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 
เอาเอาเอาไหมนะอ่าไปแล้วอ่าเออ
อ่า
ไม่ค่อยได้ใช้มัน
เฮ้ย นู่นนู่นลุงเห็นข้างหลังป่ะ
มีปลั๊กไฟฟ้า
เฮ้ยอย่างเท่มันพร้อมแคมป์เลยนะ
ใช่ครับ
ดูดิมันใหญ่โตมากอ่ะ
มีมีปลั๊ก
แบบมันบึกบึนอ่ะ นี่ปลั๊ก
คันนี้น่าจะจองมาประมาณเอาตรงรถมันราคาแพง เออจะไม่
จ้ะ อ่ะตอนตอนตอนที่ได้มาแรกคิดไหมจะขายยากไหมหรืออะไรยังไง
เออผมผมผมเป็นคนที่เอาตรงเลยนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องราคาขายผมยอมผม
ไม่คิด
รู้สึกว่าผม ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้คือกำไรทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าเราอยากขับด้วยไหม
ใช่ครับมีมีพี่ผมคนหนึ่งเอาผมขออันนี้เลยสอนเขาเขาเขาสอนผมมานะคำนี้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะครับ
เขาสอนผมคำหนึ่งผมเออบอกชื่อเขาด้วยกัน
จ้ามา จ้า
เออเป็นคำสอนที่ดีที่ดีให้ผมอ้วนรถซิ่ง
จ้า อ่าพี่อ้วน
อ่าพี่อ้วนบอกว่ารถบางอย่างอ่ะมึงได้กำไรบาทเดียวก็คุ้มแล้ว
อ่า
แค่นั้นเอง มึงได้ลองมึงได้ขับ
นี่ไง นี่ไง เห็นป่ะบางทีบางเขาก็ไม่ได้จะเอากำไรอะไรเยอะแยะหรอกแต่เขาอะอยากขับเอง
ใช่ ใช่ครับ อยากขับ
<laughs> และเนี่ยอย่างเงี้ยเจ้าแรปเตอร์สวยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางเปิดเท่าไหร่
ผมเปิดอยู่ร้านเจ็ดสามครับ
ล้าน เจ็ดสาม
ร้านเจ็ดสามพร้อมต่อรองทุกเงื่อนไข
นี่มานี่ด้วยนะ
อืม
แต่อาจจะถ้าชอบล้อเดิม
เดี๋ยวหาให้
หาให้แล้วก็อาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อย
ได้ครับ
อ่านี่
อาจจะไม่ต่างอาจจะขอล้อนี้กลับแล้วก็ขายขายล้อเดิมให้
อ่าได้ได้ว่ากันไปนี่
อ่า
ล้านเจ็ดสามได้แรปเตอร์คันโคตรใหญ่ที่บอกว่า segment ใหม่ของวัยรุ่นท่าอิฐสาขาสอง
ครับ
อ่าเราก็ยังอยู่กันกับบังฟิกนะแล้วก็เนี่ย segment ใหม่เลย เป็นพวก mu X Fortuner เนอะบางเนอะ
จริงๆแล้วที่ผ่านมา
เขาเรียกว่ารถอะไรบางอย่างเงี้ย
รถรถรถยนต์ ส่วนใหญ่ที่เขาจะพูดกันติดปากก็
เอส ยู วี
SUV อย่างที่นั่งอะไรมีคนเสนอมาจะขายให้ผมผมก็เลยไปซื้อมาบางคนหลายๆเต็นท์เพราะว่ารถพวกเนี้ยเป็นรถที่เต็นท์ผู้ใหญ่จะขายกัน
จ้ะ
จะขายกับผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง
หมายถึงว่าสมัยก่อนแล้วกัน
อ่า
รถพวกเนี้ย ผู้ใหญ่เล่น
ผู้ใหญ่เล่น
วัยรุ่นยังไม่เอาแต่ตอนนี้มันเริ่มมาแล้ว
อ่าคนนี้มันกลายเป็นรถ อะไรรู้ไหมรถที่เป็นรถ SUV รถเจ็ดที่นั่งเขาเรียกว่ารถรถใหญ่เลยกันที่ เอามากับสีเปลี่ยนสี
ดูวัยรุ่นเลยดูซิ่งเลยอันเนี้ยมาปุ๊บใส่ฝาคาร์บอนใส่ล้อใส่เบรกใส่แม็กอะไรเงี้ยนะ
อ่าเปลี่ยนแปลงหน้าเป็นสองพันสิบแปดเขาเรียกว่าหน้าหนึ่งจุดเก้า
อ่ะอ๋อมันเป็นหน้า หนึ่งจุดเก้า ด้วยมันถึงดูดู
ใช่ อ่าดูเท่ขึ้นหน่อยใช่
หล่อขึ้นดูซิ่งขึ้นแต่เดี๋ยวเราลองไปเทียบดูว่า mu X กับ Fortuner อันไหนมีความโดดเด่นต่างกันยังไง
ใช่ครับ
อ่ะไปมาขึ้นรถไป สมมติถ้าคันนู้นขายไปแล้วเรามีคันนี้อ่ะมาดูคันขาวเป็นเป็นปีสิบห้าเหมือนกัน
ใช่ครับปีสิบห้าเหมือนกันใช่
จะต่างกันที่มัน
กุญแจ
อ่า
เป็น keyless แล้ว
เป็น keyless
กุญแจ keyless แล้ว
keyless คือ push start
push start แล้ว
อ่ามาดูกันมาดูแสดงว่าภายในอ่ะจะล้ำกว่าคันนู้นละเนี่ยก็มาดูคันนี้ที่บังฟิกบอกตะเกียนะ
อ่า
แอร์เป็นดิจิตอลแล้วเห็นปะ
แต่
นะจอ
จอมีจอจอก็ดูดีกว่าเดิมหน่อยมีชั้นมีของอะไรมี
จอมันมี Navigator ด้วยไหมบัง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไงเห็นปะ
นะมี navigator ด้วยนะ
จอมันจะเป็น Navigator แล้วไม่ได้เป็นแบบใส่ซีดีแล้วเนี่ยอ่ามาดูข้างหลัง
ดูฟังก์ชัน
ใหญ่โต
อันนี้คือรถผมนะรถรถเพิ่งมาเลยยังไม่สะอาดนะ
นี่ เดี๋ยวเก็บให้
ใช่จริงๆจริงๆคันนี้คันนี้
เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขออนุญาตพับเบาะ
ได้เลยครับ
นี่โหใหญ่โต เรียกว่า นอนได้เลยดีกว่า
นอนได้เลย
ข้างหลังนอนได้เด็กนอนได้ผู้ใหญ่นอนดี
เปิดได้เลยครับ
เนี่ยโหอย่างใหญ่ถ้าพับตัวนู้นไปอีกก็
ฮะ
ลูกหลานวิ่งเล่นได้เอา
ใช่ครับ
ราคายังไงบ้างอันนี้
อันนี้ผมแต่งเสร็จผมขายหกห้าเก้า
ถ้าแต่งเสร็จแล้ว
หกห้าเก้า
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 แต่ถ้าไม่เอาชุดแต่งก็
หกสองเก้า
ลดได้นิดหน่อย หกสองเก้านะเยอะอยู่นะอ่ามานี่ดู Fortuner เป็น Fortuner ที่ฮิตๆกัน
คือคือบางคนเนี่ยผมผมผมมองงี้เวลาผมขายแล้วก็รุ่นอย่างเงี้ยตอนที่ออกมาผม เป็นปีอะไรเอ่ยสองพันห้า
สองพันห้า
สองพันหก
ตั้งแต่เราอยู่มสามกันอะ
อ่าพอถามว่าสี่ประมาณนั้นรุ่นเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเป็นภาพจำเราตอนเด็กคนมีตังค์เขาขับกัน
อ่ะ อ่าผู้ใหญ่รวยรวย
ใช่คนมีตังค์คนมีตังค์เขาขับกัน
ขับกัน จะ
ย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้า สองพันหกเนี่ยเงินล้านหนึ่งเนี่ย
ไม่น้อยนะ
มุสลิมเราก็เรียกว่าในห้าง
ในห้างขายที่ได้
ใช่ไหมขายขายที่ขายเนื้อขายงัวผมก็เลยลงเวลาผมแคปชั่นก็คือว่าสานฝัน
ตัวเนอร์ ตัวเอง
สานฝันบางตัวเองและสานฝันลูกค้าบางคนที่อยากได้ที่
อ่ะ
อยากมีรถเจ็ดที่นั่งสมัยนั้นเออบางคนชอบเอกลักษณ์นี้อยู่นะ
อ่ะ เพราะว่าเราภาพจำว่าคนรวยๆสมัยนั้นใช้
นี่ครับนี่คือ Fortuner ตัวแรกแล้วเราก็เอามาทำจากทรงทรงลุงลุงให้เป็นทรงรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าให้มันดูวัยรุ่นหน่อย
จับใส่ล้อชุดหนึ่งล้อยาง
นี่ก็คือแทบจะ โฉมแรกๆที่เป็น Fortuner นะ
โฉมแรกเลยครับนะ
อ่ามาดูกัน
อันนี้รถย้ำนะรถปีสองพันหกนะ
ไอ ดูภายใน
อืม
ไม่ใช่แล้วไม่เหมือนสองพันหกแล้ว
นะก็ยังใหม่ๆเรียบๆอยู่
ภายในเก็บมาอย่างดี เจ้าของใช้รักษาเลยอ่ะอันเนี้ย เนียนกิฟ
ฝนหน่อย
โหไม่เหมือนสองพันหกอ่ะ รถมันใหม่มากอ่ะ นี่ดูภายในข้างลงข้างหลังอย่างเนียน โอ้ยเจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีเนอะบังฟิกนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ใหม่มาก
พอ
โอ้เจ๋งเจ๋งแล้วยังไงราคายังไงยังไง
คันนี้ปีศูนย์หกผมทำให้เรียบร้อยแล้วขายอยู่สี่แสน
จ้าเนี่ยมีล้อมีมียาง
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มเลย
สี่แสนเองนะ
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
สี่แสนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ใช่ครับคนมีเงินสดมาก็หิ้วไปเลย
เฮ้ยแต่คันนี้คือขับสี่
ขับสี่นะเขาเรียกว่าสามพัน
อ่ะ
Auto Four
เดี๋ยวจะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยพอขับสองอ่ะมันจะถูกกว่าขับสี่
ใช่ครับ
คันนี้มันปีศูนย์หกจริงแต่มันขับสี่นะ
ครับผม
มันเอาไปลุยป่าลุยอะไรได้เลยต่อกันที่
ใช่ครับ อ่ะต่อไปปุ๊บเราจะข้ามไปที่
คันไหนมัน ตัวต่อมา
ถัดจากมันก็จะเป็นน้องมันก็คือตัวนี้
มา
เขาเรียกว่าหน้ายักษ์หน้ายักษ์หน้ายักษ์หน้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
หนุ่มขึ้นมาหน่อย
อันนี้คือผมเพิ่งซื้อมาเหมือนกันยังไม่ได้เก็บความสะอาดอะไร
ยังไม่ได้เก็บ ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็น segment ใหม่เอี่ยมๆเลย
จะเป็นปีสองพันสิบ
ก็คือไล่
เครื่องสามพัน
ไล่จากอันนี้มา
ครับขับสี่เหมือนกันสีแต่
อีก อ่ะ
เป็น ที อาร์ ดี โรงงาน
นี่ได้ชุดแต่ง
ที อาร์ ดี
ทีอาร์ดีนะ
เป็นเป็นที อาร์ ดี โรงงานมันมีความแต่งจากโรงงานมาเลย
จ้ะ
แล้วก็มีอะไรล้อสังเกตว่าผมผมไม่ได้เปลี่ยนล้อที่เป็น ที อาร์ดี
อ่ะถ้าถ้าแจ๊สมันก็จะเป็นพวกโมดูโล
เป็นดู อาร์ เอส อะไรก็ว่าไป
อ่ะแต่อันเนี้ยก็จะเป็น ที อาร์ ดี นะ
ที อาร์ ดี
Toyota จะเป็น ที อาร์ ดี
นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ
อ๋อแต่เบาะมันจะดูซิ่งกว่าเนอะบางนะ
อ่ามันจะมีอะไรใหม่ๆกว่าภายในเป็น control ดำอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมเบาะมันดูสปอร์ตเพราะมันเป็นที
ใช่ครับ
อาร์ ดี เนอะ
รถอาจจะเปื้อนๆหน่อยนะยังไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ทำอะไรกับมัน
เนี่ยแล้วมันก็ ขับสี่มันคือจะมีเกียร์ high เกียร์ low เขาอยู่
อ่า
อ่ะมันก็จะบ่งบอกว่ามันเป็นขับสี่ แม่
เดี๋ยวทำออกมาสวยแน่นอนไม่ต้องห่วง
เนี่ยเบาะเบอร์มันเป็น ที อาร์ ดี แล้วเนี่ยแล้วดูข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นแบบแขวน
นี่ครับ
มันจะต่างกับรุ่นเก่าตรงที่เบาะมันแขวนใช่ป่ะไอ้รุ่นเก่ามันเหมือนพับอ่ะ
เออเก่าเก่า มันพับแล้วมันแขวนได้เหมือนกัน
อ๋อแขวนได้เหมือนกัน
อ่าพอพอจะทำทำนี้ยันยันปีสองพันที่ผมเห็นปีล่าสุดก็ทำอย่างนี้แหละครับ
อ่า แล้วคันนี้ราคายังไงบางฟิก
ถ้าผมขายเดิมๆน่าจะอยู่ประมาณห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนเจ็ด
เพราะอะไรรู้ไหมมันหนึ่งแพง
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะมี
หนึ่งเลยขับสี่ละ
ขับสี่สองทีอาร์ดีสามพัน
เครื่องสามพัน
ที อาร์ ดี
ซึ่งซึ่งสามพันอะแล้วเป็น ที อาร์ ดี อ่ะมันเนี่ย ที อาร์ ดี Sport
อ่า
มันมีรถไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า
ฮะ
ออกแรกๆมันจะแพงแพงกว่าไอตัวธรรมดา
ใช่ครับ ใช่
ไอสามพันนี่ก็แพงแล้วขับสี่ก็แพงแล้วมาเป็น ที อาร์ ดี อีกกับราคาเท่าไหร่บางขออีกที
อ่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนเจ็ด
ออกรถไปเลย
หมื่นเก้าพันบาท
จัดได้ยันหกแสนมั้งเนี่ย
โอ้โหจัดเกินอะเรียกว่าจัดเกินอะเหลือเงินกลับบ้าน
ฮะ ใช่
เอามาอีกตัวหนึ่ง
ถัดไปก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหน้าแชมป์
หน้าแชมป์ละ
หน้าแชมป์
มันหน้าแชมป์คือเหมือนวิโก้แชมป์
ประมาณนั้นหน้าแชมป์
ใช่ไหม บางฟิกนี่
ใช่ครับหน้าแชมป์
มากับ Fortuner ที่เรียกว่าหน้าแชมป์
หน้าแชมป์
หน้านี้คนเอาไปแต่งกันเยอะ
หน้านี้คนแต่งกันเยอะใช่ครับแต่คราวนี้ราคาผมขายอยู่จริงๆแล้วเนี่ยวันหน้าวันนี้เขาจัดไฟแนนซ์ไปแล้ว
จ้ะบาง
จัดไปหกแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทผมขายไปแล้ว แต่ว่าผ่านแล้ว
อ๋อ ไม่ทันอีกแล้วนะคนดูอย่ามาเอาคันนี้นะเอาคันนี้ยังไม่ขายนะ
ใช่ครับจับไปแล้วแต่ว่า
คันนี้ จัดไฟแนนซ์ไปแล้ว
มีนิมีนิดนึงลูกค้ายังลังเลใจระหว่าง MU-X ตัวนั้นกับอันนี้เขากำลังตัดสินใจอยู่ แต่ผ่าน
อ่าอาจจะรอดอาจจะรอดนะ
อ่ะ อ่า
อาจจะรอด
คันนี้ทำไมถึงถูกทำไมราคาปีสิบปี อันนี้อันนี้ปีสิบสี่สิบห้า
เออ ทำไมมันใกล้กัน
สิบสี่สิบห้าเลยนะครับ
นี่ปีใหม่เลยนะสิบสี่สิบห้าทำไมมันไปใกล้กับตัวปีสองพันสิบ
ใช่ อันนี้ขับสองไง
ฮะ
นี่ขับสอง
อ่านี่ไงที่บอกว่าพออันนี้เป็นขับสอง
อ่า
อันนู้นมาขับสี่
ครับ
ขับสี่ราคาออกอ่ะมันก็สูงกว่า
อ่าฮะ
พอราคาขายมันก็เลยต้องสูงกว่า
ฮะฮะ
แต่ใครอยากอ่าไม่ได้ติดว่าจะเอาไปลุยโคลนลุยอะไรขนาดนั้นขับสองมันก็ใช้ได้แล้วก็มีอะไรต่างกันบ้างบาง
ใช่ครับ ก็มีอันเนี้ยถ้าเป็นเงี้ยเราเราจะใส่ล้อแต่งให้แล้วว่าภายในมันก็จะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวก็จะดูใหม่กว่าคันนู้นหน่อยนึง
อ๋อดูใหม่ขึ้นมาแล้ว
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีอะไรกันมากหรอกครับ มันก็จะเป็นอารมณ์เนี่ยฮะ
นี่ ลายมงลายไม้เนาะ ก็ตามปีเนอะบางเนอะปีมันใหม่มันก็ล้ำขึ้นนะเนาะ
ครับ ครับ ตอนนี้คือเพิ่งซื้อเข้ามาแต่
และคันนี้เครื่องเครื่อง
เครื่องสามพัน
สามพัน
ครับ
อ๋อเครื่องสามพันเหมือนกัน
ใช่ครับ มันน่าจะเป็นเครื่องที่เป็น gen เดียวกันอยู่ตั้งแต่สามตัวเลยเนี่ยครับ เนี่ยเครื่องเดียวกันหมดเลยเนี่ย ถ้าเปิดห้องเครื่องมันน่าจะเห็นเลย
แล้วก็
อ้าว มันเหมือนกันหมดเลยนี่ห้องเครื่องอ่ะ หัวใจ
อ๋อหัวใจเดียวกันเนี่ยมันดีตรงเนี้ย
หัวใจเดียวกันหมดเลย อืม
อะไรมันก็จะใช้กันได้อ่ะขอราคาคันนี้อีกที
อ่ะ
เดี๋ยวขอราคาคันนี้อีกที
คันนี้หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืม
แถมฝาคาร์บอนให้ด้วยไปแล้ว
นั่น
ฝาคาร์บอนไปแล้ว มีฝาคาร์บอนให้ด้วย
แถมฝาคาร์บอนให้ด้วย
ใช่
หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับ
ได้ล้อได้ฝา
ครับ
สะอาดสะอาด
อ่าฮะ
สวยๆ clean
อ่า
ใครสนใจก็มามาดูกัน
นี่มี มีอีก อีก ถ้าเป็นข้ามกระโดดไปนู่น แต่ว่าผมไม่มี Fortuner โฉมใหม่ไง
อ่า
แต่ผมมี MU-X โฉมใหม่ล่าสุดนี่
นี่คือโฉมใหม่ล่าสุดของ MU-X เลย
ล่าสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ยัง ยังคันนี้ยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบสอง แต่ว่าลูกค้ายังไม่จดทะเบียนอะไรมาขายเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับใหม่มาก
ก็คือถ้าจดก็เป็นยี่สิบสามอ่ะ
ใช่จดยี่สิบสามครับ
นี่มาดูตัวใหม่เลย
ดู อันนี้จะล้ำไปเลยครับ ถ้าเป็น MU-X ก็อารมณ์เหมือนถ้าเป็น Fortuner สมัยก็ล้ำนี้แหละครับ
อ่า
ดูภายในได้เลยครับ
โหสวยงามบังอันนี้สวยมากอ่ะ
มันใหม่ไงบาง
ไม่แล้วสีบงสีเบาะมันได้นะ
<laughs> ถ้ารุ่นนี้นะ
จ้ะ
เขา เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า
สามพัน Ultimate ขับสี่
อันติเมต เนี่ยหูดูข้างหลังดิพอพับนี่ใส่ต้นไม้ ได้อะ ใส่ต้นไม้ใครอยากไปซื้อต้นไม้ แล้วถ้าไปแคมป์คือสบายนี่
ใช่
ผมเห็นมีปลั๊กด้วย มันใช้ได้ป่ะบังฟิก
ไปใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เสียบโทรศัพท์ได้
เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ ก็คือเสียบคอมใส่พัดลมพัดลมได้
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือเนี่ยเห็นไหมเรามีโลโก้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี อยู่ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะไม่ไม่
แปลว่าขับสี่อีกแล้ว
ขับสี่ครับ คือจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันออกมาประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมันเชนนิดนึงปี สองพันยี่สิบสาม ปีเนี้ย แต่คันเนี้ยยังเป็นปี
จ้ะ
ยี่สิบสอง อยู่
จ้ะ
มันจะต่างกันนิดเดียว ป้ายแดงถ้าคันนี้ผิดนะ
นิดเดียว
ล้านห้าเก้า แต่ถ้าเป็นตัวปี ยี่สิบสาม เนี่ย จะเป็นล้านหกสาม แล้วตัวตัวใหม่ก็คือเป็นตัวนี้แหละครับ แต่ว่าเพิ่มออปชั่นการแต่งของเขามาจากศูนย์หน่อยนึง
จ้ะ เรียกว่าเหมือน minor
minor change นิดเดียว
แค่ minor นิดเดียว และ
นิดเดียว
และอันนี้อ่ะพอบอกราคาได้ไหมฟัง
คันเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณล้านสามบวกลบ
โอ้โหคือถูกกว่าศูนย์เยอะ
แต่คันนี้มีความคุ้มค่าตรงที่ว่ามันจะไปจะจะไปซื้อคันนี้ที่ศูนย์
จ้ะ
ที่ผมดูในโบรชัวร์นะ
จ้ะ
เอาไปปียี่สิบสามไปนะ
อืม
วันนี้ต้องพกเงินไปสามล้านเอ้ยสามแสนสองหมื่น
เพื่อดาว
เพื่อดาวเริ่มต้นเลย
โอ้โหสามแสนน่ะเกือบครึ่งล้าน
อ่ะบางเดนต้องมีเงินสามแสนไป
อ่ะ
บางเดนต้องผ่อนประมาณหมื่นแปดนิดนิด
โหเกือบสองหมื่น
หมื่นแปดนิดนิดแปดสิบสี่งวด
อย่างโหดอ่ะ
หรือว่าจะผ่อนมากกว่านั้นก็คือผ่อนต่ำปีลงมาลองคำนวณแล้วเบ็ดเสร็จน่าจะตกอยู่ประมาณล้านแปด คันนี้มีไฟแนนซ์ด้วย
อืมซื้อมา
อ่ะสมมุติว่าวันนี้มาซื้อผมในราคาหน้าเต็นท์เลยล้านสองล้านสาม
ที่เขาจะเรียกกันว่าผ่อนต่อ
ใช่วันนี้ซื้อผมมาเลยว่าในราคาล้านสองล้านสาม
อ่ะเราตกลงราคาก่อนสมมติสักเท่าไหร่บางขาย
สมมติสมมติถ้าวันนี้ซื้อราคาล้านสามสมมติ
อ่ะล้านสาม
ล้านสามวันนี้จับไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเป็นมือสองก็จะเสียดอกเสียอะไรก็ว่าไปนะแต่ถ้าเป็นคันนี้ปุ๊บเนี่ย
อ่ะ จ้ะ
ผมขายเอามาให้ผมแสนเดียวพอ
ดาวแค่แสนเดียว
เอาเอาเอาให้ผมแสนเดียวคุณไปผ่อนเลย
และผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่
คุณเปลี่ยนสัญญาได้เลยคุณจะผ่อนเท่ากับป้ายแดงแต่ระยะเวลาหายไป หนึ่งปี
อ่าประหยัดไปปีนึงเลยนะ
ประหยัดไปหนึ่งปีระยะเวลาหายไปหนึ่งปี
และทานโทษนี่ป้ายแดงนะจ๊ะ
ใช่
เพราะว่ายังไม่ได้ลงเล่ม
คุณ ใช่ คุ้มมากนะถ้าคนออกป้ายแดงอ่ะคุณจะหายไปจากป้ายแดงประมาณสองสามแสน
ถ้า ถ้าใครจะซื้อรถป้ายแดงให้มาดูคันนี้ก่อน
ใช่
ใครสนใจเข้ามาดูได้ที่เต็นท์วัยรุ่นท่าอิฐสาขาสอง
วัยรุ่นท่าอิฐ สาขาสองครับผม
กับบังฟิกขอเบอร์อีกทีครับบังฟิก
ศูนย์แปดสองสี่แปดสามสองหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าก็
ใช่ครับนะ
Google มาก็ได้เลย
นะ
ก็พยายามจะเน้น SUV อยู่ช่วงนี้
ใช่จริงๆจริงๆก็มีกระบงกระบะเนี่ยครับเราก็เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเมื่อก่อนมาไม่เคยเจอกระบะ
อ่าก็เริ่มมาแล้ว ไม่เจอไม่มี
เดี๋ยวนี้ผมมีกระบะมีกระบะแคปกระบะสี่ประตูมีมา
อ่าเริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะขึ้นเพราะว่า
ใช่ควันดำสายควันอะไรมาหมดเลยโอเคครับ
ขอบคุณมากครับสมัยกรม